สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับนายหัวยาป้าเอียดเช่นเดิมนะครับนายหัวยา Lifestyle นะครับผม วันนี้ป้าเอียดจะมีเทคนิคในการปลูกต้นบอน แล้วก็มือใหม่เนี่ย คอยตามดูนะครับ ถ้าคนที่ปลูกเป็นแล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย มันมีหลายวิธีที่จะมาปลูกต้นบอนกันเพราะนั้น ไปดูกันเลยครับ แป๊บนึง นี่ก็นะครับมาพร้อมกาแฟนะครับก็ มีใครบ้างป้าเอียดน้องถอยแม่นิ่ม
น้องต่อยน้องเอสน้องใจแม่นิ่ม
อืม
แม่เบลน้องพร
ใคร
แล้วก็ทุกทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
อ่า นะครับก็คอกาแฟนะครับมาดื่มด้วยกันนะครับอ่าดื่มเพื่อสดชื่นนะครับ
วัน วันนี้กาแฟดำมันปีไหนวะวันนี้
อ่าก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับก็ยิ่งกินยิ่งดำนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็มาเจอป้าเอียดคนสวยนะครับอ่า
ป้าเอียดคนสวยหน้าดำ
แล้ววันนี้ป้าเอียดจะมาทำอะไรให้เขาดู
ป้าเอียดจะมา บอกวิธีการปลูกบอนให้ดูสำหรับมือใหม่คนที่ปลูกเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรจะดู ป้าเอียดก็ได้แต่ว่าจะต้นป้าเอียดก็ได้นะ
อ่า
<laughs> แต่ป้าเอียดจะมาแนะนำวิธีปลูก
อืม
<laughs>
มีมีมันมีมันมีกี่วิธีป้าเอียด
มันมีสามวิธี
ที่ปลูกนะ
ใช่
อ่าลองดูลองดู
อันนี้คือป้าเอียดปลูกโดยไม่ต้องตัดใบทิ้ง
อืม
ตัดบางแต่ใบเยี่ยวที่คือชาวเวนไว้นี่ใส่ดินประมาณนี้กับกระตั้งลงไป แล้วก็ตั้งวัว
กี่เซนไปกี่เซนความเอ่อบางคนก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ความสูงความดินแล้วแต่กระตั้งเลยคือเว้นไว้จากช่วงปากขึ้นปากกระตั้งเนี่ยประมาณเจ็ดเซน
อ่าประมาณนะ
จากดินขึ้นประมาณนี้เจ็ดเซน
อืมแล้วก็ปลูกลึกไหม
แล้วก็ แล้วก็วัวตั้ง วัวบนตั้งแล้วก็ดินปิด
อ๋อ อย่างนี้เอง
เอาดินปิดไปประมาณสามเซน
อืม นี่คือ <coughs> ปลูกแบบ ที่ไม่ตัดใบทิ้งนะ
อันนี้ที่ไม่ตัดใบทิ้งแต่ก็ บางบางทีใบก็เหี่ยวเหมือนกันแต่ว่า เลือกไว้ก่อน
อืมนี่ก็เสร็จนะครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่ อ่า
นี่ก็เป็นวิธีที่ปลูกต้นบอนนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับอันนี้ก็
ลูกไอไอ
ชื่อชื่อก็อะไรนะเบน
นกกระทา
นกกระทานะครับ
อุ้ยมีสีชมพูด้วยดูดูดูมาจากไหนนี่ นี่นี่นี่มีสีชมพูกันนะ
มีสีชมพู
เออว้ายว้าย
เป็นนกกระทาอันนี้ยังไม่มีไข่นะครับท่านผู้ชม
ไหนใกล้
จะมีไข่ก็เอาไปต้มกินได้
มีแต่ตัว
อ่าแล้วต่อไปต่อไป
เต็มแล้วนี่เลย เบอร์ต้องจ่ายร่ามเนาะ
ดุดนะครับ
<laughs> วิธีต่อไปก็ วิธีนี้ตัดใบออก ไอ้เลือประมาณการไอ้เลือประมาณห้าหกเซน
อืม
ห้าถึงหกเซน เพื่อจะได้มียศ ที่เหลืออยู่ ก็จะได้แต่งแต่งรอดมาเร็วๆ คือยศ
อันนี้คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า อันนี้คือบอนที่ป้าเอียดหาแถวบ้านได้นะครับแต่ถ้าท่านซื้อบอนราคาแพงมา ถ้าเขาส่งมาให้แล้วมันไม่เหี่ยวเนี่ยก็ไม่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 สมควรที่จะตัดมันเสียดายนะครับ
ใช่
แต่นี่คือมันเป็น
อันนี้ อันนี้คือบอนบานตัดไปเลยไม่ใช่ได้
บอนบ้าน นะ เป็นนกกระทา
อันนี้อันนี้เนาะ
นี่ลักษณะ อ๋อหิเหนาเว้ย
ใช่
นี่คือเหนา
เห็นไหม
ลักษณะแบบนี้ครับ
มีเขี้ยวเต็มหมดเลย
มีเขี้ยวนะครับผมก็จับไปนะครับก็กลัวว่ามันจะกัดเหมือนกันฮะ เขี้ยวคมมากเลยอ๋อใช่เหรอ
<laughs> จะยัก <laughs>
อ่านะแล้วก็ก็ลองปลูกดูนะครับ
ไปก็ใส่ดินเต่าเดิมเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่ปลูกตอนนู้น
เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็เหมือนเดิมปลูกหายๆเหมือนกันวิธีเดียวกันแล้วก็เอาดินใส่ไป
ไอ้ที่เดียวกัน นี่นะครับ
ไม่ต้องใส่ดินให้หมาก ถ้าใส่ดินหมากก็จะเตะแต่งนอกออกนอกจากข้างๆ
อืม
ก็จะเตะโกจะปิดดินลงไปประมาณ
ดินใส่
สองเซนถึงสามเซนก็พอ
นะ
ใช่พอรดน้ำด้วยเดี๋ยวมันยุบเรา
แล้วก็รดน้ำไอ้ดินมันชุ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่รดน้ำไม่ดินชุ่ม
ดินมันชุ่มแล้วทีนี้ก็ อ่ะอีกวิธีหนึ่ง มีอีกไหม
มี
นี่ ดินดำดำนะครับ
ดินผสมมาแล้วก็ไปยัด
ผสมมาแล้วอ่ะ
มีใบกำปูปุ๋ยโก
ดิน อ่านะครับ
อันนี้วิธีปลูกอ้ว
ยกมา เออ นี่คือหัวบอนนะครับ
บอนอันนี้ทับทิมแดง
ทิมแดงตรงไหนมันแดงอ่ะพี่เอกโกก็แบบ
ใบออกมาโคนเลย
อ๋อเหรอ
นู่แดงเห็นไหมช่วย
แบบนู้นใช่ไหม
เนี่ยทับทิมแดงแบบนี้ที่ไปยัดปลูก
อ๋อ นะครับผมอ่ะ
ก็ได้ดินเต่ากันเหมือนเหมือนกันเต่าเหมือนกันทุกวิธีแล้วก็ตั้งหัวลงไป
นั่นมันไอ้นั่นมันอยู่ข้างบนไหมพี่เห็นนะ
อะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยนอกมันนี่เลยยัง
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่
อันนี้คือยอดส่วนยอดถ้าเป็น
ยอด
ไม่เห็นรากมันอยู่ข้างบนไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่รักแบบนี้ไปยัดเออเออรักก้อนตีมาได้รักแบบนี้นะไปยัดเอาหัวมาตั้งไว้ หัวก็จะเองไปถึงกับไปยัดเอามาแช่น้ำก่อนสักวันหนึ่ง
อืม
เพื่อที่เรารักรักก็ออกมาเต็มเลย
ไม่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 ถ้ารากเงี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ลงอันนี้นี่นี่นี่หยด
อันนี้ยอดนะ
นี่รักก็ลงมาเองแบบนี้เห็นไหม
อ๋อผมก็
ถ้าตั้งอันนั้นก็ให้ตรงเลย
นายหัวก็ใจว่าข้างล่างนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่
อันนี้คือส่วนข้างล่างมันนะ
ใช่
โอ้คือเป็นแบบนี้เอง
เนี่ยหยด
อ๋อนะมันเป็นยอดของมันนะมัน
ปลูกไปสักประมาณสิบวันเขาก็
เห็นนะ
ขึ้นยอดมาแล้ว
อืมเอาเลยเอาเลย
แต่งนอกมาแล้ว เนี่ย
เนี่ยถ้าจริงๆนะอ่ะเอามามาให้ท่านผู้ชมดูว่า วิธีการเนี่ยถ้าถ้าเราซื้อหัวมาแบบนี้เราต้องแช่น้ำใช่ไหม
ใช่โลรักมันไม่เฉก็ได้ปลูกได้ด้วยแต่ว่าก็ไป โลรักไอ้รักออกมาก่อน
เออประมาณสักคืนนะพอไหม
ได้สักคืนป่ะ
หนึ่งคืน
หนึ่งคืน
แล้วก็เราจะเห็นรากออกมาแบบนี้ท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบนี้มันมันจะมันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเลย <laughs> มันก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าก็
อาจจะช้ากว่านะ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้นี่ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยจะมาโน่นนี่ก็ต้องควิดขึ้น
เออเพราะฉะนั้นก็คือท่านผู้ชมก็ดูนะครับว่าเทคนิคในการปลูกก็คือว่า
<laughs> ต้องแต่งขึ้นมาแบบโน้น
เราซื้อสั่งซื้อหัวมันมานะครับไม่ใช่หัวมันนะครับ หัวบอนแล้วก็ลองแช่น้ำสักคืนนึง อ่าสักคืนนึงแล้วก็เดี๋ยวก็มันจะ รากมันจะเดินแบบนี้แล้วก็ท่านก็ปลูกเอาจับเพชรนะ เพราะบางทีเนี่ยขนาด นายหัวยาก็ยังไม่รู้เลยก็ปลูกกันยังไง มันปลูกมันก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามันอาจจะ ช้าไปหน่อยนึงเพราะว่าลำต้นมันต้องวนขึ้นมาตั้งบนนะ
ใช่
มันจะขึ้นมาด้านบนอ่ะปลูกเลย
เนี่ยก็ได้ดินเท่าเดิมเหมือนกัน
ใส่ดินเท่าเดิมนะ
อ่าใช่แล้วก็
เออ
เอาดินมากลบ
ดินมากลบ
อืมปิด
กลบเยอะไหม
ปิดเท้าก็เลยมิดประมาณตรงตามดินเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวก็ก็แต่งยอดขึ้นมาเอง
เราก็แทง เราก็ดุนะ
เออ
ต้นบอนนี่ก็ดุมันแทงได้เหมือนกันนะ
<laughs> มันแต่งได้เหมือนกันแต่งยอดไม่ใช่แต่งพุง
เอาละ
เนี่ย
อ่า
เสร็จโอเค
เรียบร้อย
แล้วการรดน้ำอะไรไปเก็บไว้ในตีร่ม
อ่าทีนี้ทีนี้ว่าวิธีวิธีการปลูกแบบวันนี้ป้าเอียดยังไม่อธิบายก็ที
ว่า
คือเราให้น้ำเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างถ้าเกิดว่า
อ๋อ วิธี
บางทีหลายท่านเนี่ยหลายท่านเนี่ยก็อาจจะไม่มีเวลา
อืมใช่
จะดูต้นบอนแต่ทีนี้เรา
อืม
ไม่คือยังคือไม่ต้องไปรดน้ำมันแต่ว่าเราให้มีวิธีไหนบ้างที่จะ ให้น้ำต้นบอนโดยที่เราไม่ต้องไป ไปลากสายน้ำหรือว่า มันต้องเอาน้ำมารดนะเออจะทำยังไง
เราใส่น้ำในในอ่างแบบนี้
ในอ่างนะ
หรือว่าจานรอง
อันนี้ไม่ใช่อ่างทองคำนะ
ไม่ใช่นี่อ่างบอน
นี่อ่างบอน
ใส่น้ำใส่น้ำในอ่างแบบนี้หรือว่าจานรองก็ได้จานรองที่เขาขายตามตรงตลาดตัวไปมากับกระตั้ง
อืม เออ
ซึ่งก็มาใส่น้ำสักประมาณเนี่ย คือจากจากจากก้นกระตั้งเนี่ยเราใส่น้ำขึ้นมาสักประมาณสี่เซน
อืม
คืออายุประมาณสี่เซนก้องก้องก้นกระตั้ง แต่ถึงก็เนี่ยแบบนี้คืออายุแบบนั้น
แล้วก็แช่ลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมนะ
ใช่
ป้าเอียดเอาแบบนี้ก็ไม่เข้าใจหรอก ป้าเอียดเอาต้นบอนมาต้นบอนมาแล้วก็เอามาเทียบให้เขาดูหน้าว่ารากมันอยู่แค่ไหนน้ำอยู่แค่ไหน
ต้น
ก็นี่นี่เห็นไหม เออยกกระถางขึ้นมายกยกตัวอย่างว่ากระถาง ยกตัวอย่างว่าเนี่ยมันรากขนาดนี้ป้าเอียดยกกระถางมาดิเขาจะรู้ได้ยังไงเออ นี่เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ นี่ข้อประมาณนี้นะก็คือสมมติว่านั้นเราปลูกแค่นี้ใช่ไหมป้าเอียด
ใช่
ปลูกแค่นี้อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมยกขึ้นมา นี่นะครับแล้วก็ วิธีการ เราก็เอาเปียดชี้นะ
ใส่น้ำประมาณนี้
อ่าใส่
เพราะว่ารากก็จะลงไปดูดน้ำถึง
อย่างนี้นะ
ใช่
ก็คือสมมติว่ายกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่กระถางนะเออนี่กระถางแล้วน้ำแบบนี้ทีนี้รากของเขาเนี่ยจะดูดน้ำขึ้นมาเองนะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมแช่น้ำแล้วก็ให้มันหัวของมันเนี่ย จมน้ำเนี่ยโอกาสที่จะเน่า รากเน่านะหัวไม่น่าจะเป็นอะไรนะแต่ว่ามันอาจจะเจริญเติบโต
วัวก็หนาว จะเติบโตจา
ยากเน่าด้วยใช่ไหม อ่านะท่านผู้ชมก็จะนะ
ถ้าถ้าวัวถ้าวัวโดนน้ำมันจะโตจา
ก็นี่ประมาณนี้แล้วก็
รากหนาว
ด้านล่างเนี่ยท่านดูนะว่ารากมันยาวแค่ไหน ก็ ประมาณว่าไอ้ชี้ไปสิ
อืมประมาณนี้สี่เส้นนะ ประมาณสี่เส้น
เออสี่เซนนะแต่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กมันจะไม่เท่ากัน
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องไปประเมินดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราก็คือแยกหัวบอนแยกอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้ว่าประมาณว่ารากมันยาวมันเดินขนาดไหนนะ ถ้าเป็นต้นขนาดนี้เนี่ยรากก็ประมาณนี้ นั่นใส่น้ำให้มันพอ รากมันเดินรากมันดูดน้ำถึงอ่ะเออแล้วก็เขาจะไม่ต้องไปกังวลเขาจะดูดน้ำมาเองใช่ไหมพี่เอ็ด
ใช่
อ่าโอเคเข้าใจนะ ไม่รู้
<laughs>
อ่าโอเคโอเค ว้าว อ่าว่าไงพี่เอ็ด
สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็มาแนะนำแค่นี้แต่วันนี้ป้าเอียดมีผู้ชายมาด้วยวันนี้
วันนี้มีคลิกด้วยเว้ย
วันนี้มีกิ๊กเฮ้ <laughs> นานๆจะมาผู้ชายสักที
<laughs> อ่าแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีเวลาว่างนะครับช่วงนี้ก็มีคลิกเยอะเฮ้ยไม่ใช่หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ไม่มีนะนายหัวยาเป็นคนรักครอบครัวโอเควันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ สั่งซื้อหัวบอนป้าเอียดมาสั่งซื้อต้นบอนมาแล้วก็ ถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยมันจะมีคืนนายหัวเนี่ยกับป้าเอียดจะซื้อบอนเข้ามาเพื่อที่จะทำคลิปแล้วก็ บางส่วนก็ขยายพันธุ์ แต่พอมีพอที่จะแบ่งปันให้ท่านได้บ้างถ้าท่านใดที่หลงไหลในเอ่อเขาเรียกอะไรต้นบอนนะ ก็ชอบในต้นบอนก็ลองติดต่อเข้ามาดูแล้วก็ติดต่อ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อจะมี ไลน์ก็มีอยู่แล้ว ท่านใดสนใจก็ ลองมาคุยกันดูโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนพวกเราตลอดมานะครับแล้วก็ เอ่อวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
ดิ่งเลย
เพื่อจะได้ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
บาย